กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน สบายดีตอนเช้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาย Ngeng พี่น้อง ตะเวนขึ้น ตื่นโอ้ยมีแต่อยากล้มกับอยากล้มจักเป็นผีสางตีนนี่กะ
เพราะ บ้าอะไรอีกลูก
มันอยากล้มอย่างมาอยากล้มอยู่สองสามเถื่อ
โอ้ก็ก็หยาอยู่ อยู่โควิดมันก็ลุกแหละ
ให้เที่ยวคุ
พอแล้วเต้ย
พากันมาสอน ลูกชายยายเขียวสิเมื่อมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบ่ทันรู้จักเพิ่นก็ถามเนาะว่า
นี่กับปู
คิดว่ายายเขียวมีลูกคนเดียวเพิ่นว่า แม่อาเต้เพิ่นน่ะบ่พี่น้องมีสองคน
พยายามสนใจบ่
สนใจโอ้ย ไปไปสิสนใจเด้หนาสำโจร มีลูกสองคนพี่น้อง อัน
จะเอาข่าวชวนซับพี่น้อง
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าส่วนอันผู้นี้นะเป็นลูกนาบ่าวว่าง่ายๆซะพี่น้องพ่อเพิ่นเสีย พ่อเพิ่นเสียแล้วเอามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆทำอิฐกับแม่ยาย Ngeng เลี้ยงแม่ยาย Ngeng เลี้ยงไงแล้วก็แม่ยายเขียวเอาไปอยู่นำบัดนี้แม่ยายเขียวได้ลูกผู้เดียวแล้วแม่ยายเขียวเอาไปอยู่นำตะกี้ก็อยู่นำยาย Ngeng ลูกเลี้ยงเพิ่นเนาะแต่ เลี้ยงมาคู่กับแม่อาเต้หั้นแหล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ออกเฮือนออกซ่านไปมีลูกมีเมียตอนนี้หั้นนะก็เลย บ่ได้สู่เห็นเฮิงๆสิมาเยี่ยมแม่ยายเขียวเทื่อนึง อันนี้ก็บ่าวเตื้อย บ่าวเมื่อยโอ้คลองละก็ซะนะ ได้อยู่บ่
อะไรนี่
คิดไม่เต้
เอากระคูไปไหมลูกเตือนหน่อย
ห้ามกระโคนั่น
ลูก
กบนี่ใส่เด่น
ลูกลูกขา ลูกขาได้ซ่า เกียรติแอกกะว่ากบ
อืม
แล้วมันปากมือเด้อ เต้งว่าโตไห้อยู่สามจังหวะพูดได้ฮะ ถ้ามันจูบฮะ
กบเด้
บ่มี
เกียรติแอกหั้นแล้วเพิ่นว่ากบ เพิ่นบ่ฮู้ เล่นน้ำน้องอาเต้ก็บ่เล่นพี่น้องเอ้ยย่านอาเต้ตี
ไป
เจอเกิบน้องอาเต้สองบาทหล่นหลาบเลยเฮาบ่ใกล้เฮาน้อง
ไปพูไปไปน้องไป
ปัดเอาหน่อยคอยดึงออกเด้ออย่ามันขาดของเรา
ห้องแงมันบวช
บ้วนกับบัวเมนกบบ้วน
<laughs> ตลกเนาะเอาว่าเรื่องการชอบฟลูกเขา ก็อยากหัว
อย่าลงไปนะโอ้ย
อืมอืม
รถโคบแฮง
<laughs>
ใช่เลย
ขี้แตก
เรื่องไม่เพิ่มนะ
ใส่มันอยู่ทางแล้วที่
ไปย่างลูก
มันพอหูดง
ติดพอไปใช่ก็ไปนำ พอเห็ดสวนเมื่อวานก็เห็ดน้ำเมื่อเห็ดแล้วก็มานอนถาอยู่เป ยายเขียวกับลูกมาหน่อยหนึ่งก็มีแห้งเธอก็ดิ ไปสอนให้แม่กินแน่เธอว่ะ เจอของแซ่บแล้วพี่น้อง ใช่ตัวนี้ ตัวเดียวนี่บ่ อีปกมีการย่านกับปูอีกบ้าน
อะไร
หืม
อะไรตัว แม่งนังพอ
แมงดา เอานะแม่นี่ตัวมันมีตีนนี่
เนี่ย
น่านะไม่ใช่เต้นบ้านแน่
โอ้ย โอ้ย
แย่งประมาณนี้มันต้องมันบ่มี
เดี๋ยว
มันยังพอ
นี่น่ะก็ลงพวกแกะแข้ง
มันยังไม่พอ
นี่ก็ถูก
หืม
มันยัง
มันสิ <laughs> มัน
<laughs> แม่งกระดามันยังนี่พอมันยังนี่พอ
เจอว่าสิต่อ
<laughs> โอ้ย <laughs> ถ้ามันเห็ดมือหรือพอแห้งแล้วมันยังนี่พอ
อ่าออก ไป
พ่อแม่ไม่สั่ง
พยายามมันไปออก
<laughs>
ไปไปไปแย่แย่แย่นั่น
พอกับลูกโอ้ย
เอาทีนี้
ยังนี่พอมันยังนี่พออยู่
เปื้อนมัน
เคยถือเอาเด้อกระขู่น้ำมันสิบรอดแล้วบักน้อยๆอันนี้
ยังอ
เห็นไหมี
ก
เลย คุช่วยคุ ให้ถืออ่ะนะ
บ่อยถือ
อืมที่มันก็ถือ อืมก็ถือ
ไปยังยัง
หิวเอาหิวเอาหิวเอาหูมันพูลูกเตยเอ้ยคันบ่ให้ถือหิวเอาหูมันน่ะ เออ
อยู่หูก็ได้กุ้งตีกุ้งดิน
หอยศอกโลด
ย่างไปเทิงย่างแล้วก็
ล่าสุด ยายเขียวบ่ทรงสิได้กิน โอ้ยถิ่มไปถิ่มมาอีดอกริมไผ่ฮะน่ะ
ถือเอาเจ้ย เริ่มบ่อยากถือแล้วเบิ่งคักนะ
เมื่อบ่บัดนี้
ตอนนี้ช่องไง ไงไง
เขาได้สิได้กินได้หยำจะเป็นนั่นนี่
โอ้มันบ่มีเฮ็ดอะไรซ้ำ
อย่าไปอ่ะแล้วเบิ่งไงแล้วลูกบ่เอา
ไป
แล้วใจเขาอ้องได้เหรอ
หื
กูก็บ่โลกแทบบ่เคย
เตยเอ้ยตื่นบ่เตื่อย ตื่นอยู่ลูกหล่ะ แน่แน่
อ้าวก็ไป
เห็นบ่ ลงไป
แล้ว
เห็นบ่ ขา ล่างก่อนที่ตีนน่ะ โอ้ยลูกขายลายตีนกันเลย เนี่ยแต่มึงก็
อืมกินหอมบักหนัดเด้ กินหอมบักหนัดอยู่เฮือนเด้ ผู้ละสิขึ้นไปสอนทางหน้ายายเงิง ถึงเวลาเรียกวัว อืม มาหาเก็บเอาเด้อคันบ้านอึดผักขะแยง มีแต่มีเลื่อยฮะแหละ
หาน้องอะยังมีมีอยู่บ่เห็นมีจักตัว
ป้าโธ่
เพราะมันแล่นแน่
สมงามแท้เนาะ อ่อนซ้อนเด้แยงเอ้ยแยง
เบิ่งมันแล่นนี่พูดเลย
เออครับไปไว้คือว่า
เก็บมาตำสิมักตองอีกก่อน ฉันผู้ตายบุละอับ ไปให้แม่เงื้องลาบมักตองสุกินก่อน เพื่อสิบ่ได้ลงมาเก็บ ก็เพราะว่า จะไปโดดน้ำน้องบ่
ขึ้นขึ้น
กินบุฟเฟ่บุฟังนี่บ่ย่อยละพี่น้องบ่ย่อยบ่แย่ละ แม่หน่วยบักแตง หน่วยเดียวมันกำลังสิสุก ให้พอมึงโจมเด้อสาวโจมบ่ได้นะ
ให้บาใจโจม
โอ้หน่วยนี้กำลังจะสุกแล้ว โอ้มีสองหน่วยเฮ้ย
ว่าเรื่อยไปน้ำตามึงบ่ เรื่อย ไปน้ำตามึงบ่
เออมันยังในเนาะอันนี้ป่าล่ะ
ไปเปิดเบิ่งดูบักแตงหน่อยนะ หน่วยใหญ่มันจะเอาเด้อเว้นให้มันสุก เดี๋ยวยางไปเปิดเบิ่งลูก
เปียก โอ้เห็นนี่
บ่เห็นบ่
นี่ เป็นหมากไงเบิด
เออ
เรื่อยเกิบมึงมาแม่
เป็นหมากใหญ่เบิดบ่ถือไม้ร้านนี่
ใช่แล้วเอาแยงมาใส่ให้ได้เนี่ย
บ่เห็นบ่
บ่มีจ้ะ
ว่างแล้วก็ว่าง
มีแต่เฮาอยากกินหมากไงหันแหละ
ว่างแล้วก็มาใส่
วาย <laughs>
อ้าว เบิ่งตัว
มึงดูเฮ้ย มีแต่เฮาอยากกินหมากใหญ่หั้นแล้วว่าซั่นเอาไว้กินสุกลูก
ฮะ
อันแรกมันสุก
มีสามหมาก
น้ำใสคักเนาะ
บ่แม่นสี่ติ
น้องเทิงวัดคุณและน้องเทิงน่ะ
สี่หมาก หุ่นนะนั่งยองถึง มันอ่านเด้อันพวก
มาพี่น้องไปพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีพี่น้อง
พวกพระ